ความเชื่อของรัฐบาลนั่นก็คือว่าจะ การเอาของใต้ดิน ขึ้นมาบนดินเนี่ย จะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่านะคะแล้วก็จะทำให้เงินที่มันอยู่นอกระบบเข้ามาในระบบประเมินว่าน่าจะดึงเงินเข้าระบบได้ถึง สาม ล้านล้านบาทค่ะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ว่าการขยับขวางทั้งเรื่องของกาสิโนและการทำพนันออนไลน์ให้ถูกต้องตามกฎหมายในตอนนี้เนี่ยเกิดจากกลุ่มทุนที่เสียประโยชน์อย่างที่โฆษกรัฐบาลได้ชี้เอาไว้ค่ะ
พรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะครับขอย้ำนะครับว่ารัฐบาลนั้นมุ่งแก้ไขปัญหาที่อยู่ใต้ดินครับและตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะมีกลุ่มทุนนะครับที่พยายามจะคว่ำพรบฉบับนี้ นะครับไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็แล้วแต่รัฐบาลยังยืนยันนะครับว่าการนำของใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ยจะสามารถควบคุมได้มากกว่านอกจากนี้ครับก็มีการเทียบเคียงกับประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศกำลังพัฒนาหรือแม้แต่ประเทศที่อยู่ในโลกที่สามเนี่ยนะครับที่เขามีลักษณะเช่นนี้ก็มีการเทียบเคียงกันครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าแนวทางต่างๆเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีผมย้ำอีกนิดนึงนะครับมีสามประเด็นหลักๆประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นข้อสังเกตคำแนะนำจากคณะกรรมการปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับส่งเรื่องมายังครม.ให้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของ ธุรกิจผิดกฎหมายออนไลน์นะครับเรื่องบ่อนออนไลน์เรื่องการพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆแล้วก็มีการรายงานตัวเลขของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างปปงบ้างแล้วก็หน่วยราชการอื่นๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ครม.ได้พิจารณา จากนั้นครับก็ไปพิจารณาในเรื่องของกระทรวงดีอีซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีก็ได้รายงานให้ท่านสื่อมวลชนทราบแล้วนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณสักหกสิบวันเนื่องจากข้อสังเกตมีการออกพรก.ไปแล้วเมื่อปีหกหก นะครับถ้าเกิดเป็นการแก้ไขหรือออกกฎหมายรองเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับว่า จะใช้เวลาประมาณสักหกสิบวัน
กฎหมาย Entertainment Complex ที่มีกาสิโนรวมอยู่ในนั้นกับกฎหมายพนันออนไลน์ให้ที่จะทำให้ถูกกฎหมายนะคะเป็นคนละเรื่องกันนะคะและรัฐมนตรีดีอีก็ต้องไปทำงานร่วมกับมหาดไทยในเรื่องของกฎหมายพนันออนไลน์โดยให้เหตุผลมาแบบนี้ก็คือทางมหาดไทยเนี่ยจริงๆเขาดูแลกฎหมายพนันอยู่แล้วแต่ว่าที่กระทรวงดีอีกำลังเสนอกันอยู่ก็คือการทำพนันรูปแบบดิจิทัลไม่ได้มีสถานที่เล่นค่ะตอนนี้ยังไม่ชัดนะคะว่ากฎหมายที่กำลังทำกันอยู่นี้จะอนุญาตให้เล่นการพนันแบบไหนได้บ้างแต่มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าการผลักดันกฎหมายทั้งสองที่บอกว่ามันแยกออกจากการเป็นคนละเรื่องกันแต่มีการรับหลักการให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะเป็นการจัดแพ็กเกจที่จะเป็นการจูงใจให้คนลงทุนในโครงการ Entertainment Complex ด้วยหรือไม่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณลงทุนทำ Entertainment Complex แล้วมีกาสิโนเนี่ยก็อาจจะได้สิทธิ์ในการทำแพลตฟอร์มออนไลน์ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะที่เราก็เริ่มเห็นผ่านหน้าสื่อกันมาแล้วเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าความยั่วยวนใจ ในเรื่องของการทำเรื่องผิดกฎหมายให้มันถูกต้องตามกฎหมายเอาเรื่องใต้ดินขึ้นมาบนดินมันมีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนข้อมูลจากสำนักวิจัยตลาด Statista ก็บอกนะคะว่าการพนันออนไลน์ในไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ราวๆเกือบ สองหมื่น ล้านบาทค่ะแล้วมันก็โตเฉลี่ยที่ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มันน่าจะขยายตัวไปได้ถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทถ้าดูจากตัวเลขก็ดูแล้วน่าจะมีมูลค่าสูงพอที่จะดึงเข้ามาระบบเพื่อดึงรายได้ของรัฐให้สูงมากขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าเสียงท้วงติงณขณะนี้มันหนีไม่พ้นในเรื่องของผลกระทบต่อสังคมที่จะเกิดขึ้นนะคะเอาละรัฐบาลอาจจะบอกว่าถ้าเกิดดึงพนันออนไลน์ให้มันถูกต้องเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมการเข้าถึงเว็บไซต์ได้สามารถจำกัดอายุของผู้เล่นจำกัดวงเงินในการเล่นได้แต่จากบทเรียนที่ผ่านมาค่ะมีของถูกกฎหมายก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าของใต้ดินมันจะหมดไปเห็นง่ายๆค่ะสลากกินแบ่งกับหวยใต้ดินที่สำคัญถ้าเกิดพิจารณาถึงความเห็นของคุณวัลลภ ตังคณานุรักษ์หรือว่าครูหยุยอดีตสวนะคะให้ความเห็นน่าสนใจเหมือนกันบอกว่าการทำให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยจะส่งผลให้ค่านิยมของสังคมต่อการพนันมันเปลี่ยนไปค่ะส่งผลต่อวิธีคิดของเด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่ที่มีต่อการพนันด้วยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาดูสถานการณ์การพนันในประเทศไทยศูนย์พนันศูนย์ศึกษาการพนันของจุฬาเขาทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็จะพบว่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคนของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะขออภัยคนไทยเล่นพนันเพิ่มขึ้นกว่า สอง ล้านคนนะคะแล้วเด็กอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีก็เล่นมากถึง หนึ่ง ล้านกว่าคนช่วงอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปีก็เล่นถึง สามล้านเก้าแสนกว่าคน คนอายุ หกสิบ ก็เล่นมากถึง สี่ ล้านกว่าคนด้วยกันค่ะถ้าดูเฉพาะจำนวนเด็กและเยาวชนที่เกือบเกือบ สี่ ล้านคนเนี่ยถูกชักชวนเล่นพนันออนไลน์กันผ่านสื่อทำให้คนอายุน้อยถึง หนึ่งล้านสี่แสนคนมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นนักพนันหน้าใหม่ติดการพนันเสี่ยงที่จะป่วยซึมเศร้าเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็เสี่ยงในการใช้สารเสพติดอันนี้ยังไม่นับในเรื่องของหนี้สินล้นพ้นตัวนะคะและถ้ามาดูรูปแบบการพนันที่คนไทยนิยมค่ะมันก็จะมีตั้งแต่อย่างที่บอกสลากกินแบ่งรัฐบาลควบคู่กันมากับหวยใต้ดินเลยนะคะของบนดินกับของใต้ดินมาพร้อมกันไพ่พนันตู้สล็อตพนันบอลตามมาตามลำดับแล้วการพนันออนไลน์เนี่ยโตแบบก้าวกระโดดนะคะอย่างที่บอกหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าคนในปี หกสี่ กลายมาเป็น ห้าล้านหกแสนกว่าคนในปี หกหก ค่ะโดยพนันออนไลน์ที่นิยมเล่นกันมากก็จะเป็นสล็อตบาคาร่าไฮโลโปปั่นน้ำเต้าปูปลาเล่นง่ายๆแป๊บเดียวเสียเงินไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้คือความเสี่ยงที่จะเพิ่มผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นหรือไม่หากว่าการพนันออนไลน์กลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและเข้าถึงได้ในทุกที่ทุกเวลาค่ะ